ต้องเตรียมเอกสารเข้าไปด้วย เอกสารที่เราจะให้กรรมการดู ไม่ว่าจะเป็นแผ่นพับ หรือว่าเอ่อ เป็นสรุปเกี่ยวกับการแนะนำตัวเองเป็นเล่มเป็นอะไรอย่างเงี้ย ก็เตรียมไปเลยห้าค่ะ นะ เผื่อเราไม่รู้หรอกว่าข้างหน้ามันบีเท่าไหร่ แต่ว่าห้าเอาไว้ก่อนดีที่สุด เพราะตามประกาศ สามถึงห้า เหลือก็เอากลับมาคืนแค่นั้นเอง แต่อย่าให้มันขาด คณะกรรมการเขาก็ต้องกำหนดอยู่แล้วแหละว่าใครเป็นประธานนะคะ ดังนั้นเวลาเราจะ แนะนำตัวนะคะ เราสวัสดีปุ๊บ เรียนท่านประธาน ท่านคณะกรรมการที่เคารพทุกท่านอย่างนี้เลยนะคะ เพราะว่าเขาก็จะมีตำแหน่ง เขาจะรู้เลยว่า อ๋อ เรามีความรู้นะ เราอ่านมานะ มันมีประธานด้วยนะ อย่างนี้ ใครเป็นประธานไม่รู้แหละ แต่ถ้าเราเรียนคณะกรรมการอะไรเงี้ย มันก็จะรู้สึกเหมือนเหมือนว่า เฮ้ย เรา เราไม่รู้หรอว่ามันมีประธานด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ทำให้เรารู้สึกมีกลิ่นนิดนึง สอบพักคอนะคะ ไม่เกิน ยี่สิบนาทีต่อราย <laughs> เยอะอยู่นะ นานอยู่นะนะคะ นานกว่าเมื่อก่อน เมื่อก่อนสัมภาษณ์แค่ไม่เกินห้านาทีนะคะ แต่เดี๋ยวนี้คือมีการแบบคล้ายๆแบบสอนหรือว่าแสดงถึงทักษะแล้วก็ศักยภาพในการสอนเนาะ มันก็จะดูเหมือนว่ามันต้องนานหน่อย สิ่งที่ลองทำก็คือ ฟังข่าวแล้วก็อ่านหนังสือพิมพ์ สมัยนั้นอะคือลองเอกสังคมเนาะ ลองจะอ่านหนังสือพิมพ์ที่เป็นมติชนรายสัปดาห์ บางทีเราก็ฟังข่าวด้วยนะคะ มันก็จะทำให้เราย่นระยะเวลาในการอ่านเหตุการณ์ปัจจุบัน ซึ่งหนังสือเหตุการณ์ปัจจุบันเนี่ย เวลามันมีขายมันไม่ได้อัปเดตตลอดเวลาทุกวันน่ะ เข้าใจไหม แต่เวลาคนออกข้อสอบมันเอาเหตุการณ์ปัจจุบันน่ะมาออก เราต้องทันเหตุการณ์ค่ะนะคะ อันนี้คือสิ่งที่จะแนะนำไปข้อย่อยสุดท้าย ข้อย่อยที่สามนะคะ เขาบอกพูดถึงว่ามันเป็นความรอบรู้กฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการปฏิบัติงานเนาะนะคะ ซึ่งมันจะเป็นกฎหมายหลักทั้งหมด แต่มีคะแนนเต็มแค่ ยี่สิบห้า คะแนน หมายความว่าอะไร วิเคราะห์ข้อสอบได้แล้วนะนี่ วิเคราะห์ข้อสอบได้ว่าข้อสอบไม่ได้ลงลึกในข้อกฎหมาย แต่จุดไหนที่สำคัญเราต้องรู้นะคะ เราต้องรู้จุดไหนสำคัญ รู้และไม่รู้อย่างเดียวนะคะจำให้แม่นด้วย เพราะมันจะบิดคำพูดแค่นิดเดียวค่ะ มันคือนอกจากข้อสอบ ข้อสอบอะไรบ้าง หนึ่ง ความรู้ สอง วิเคราะห์ได้ สาม แม่นไหม นี่คือสิ่งที่ข้อสอบวัด นะคะอ่ะถามว่าถ้าข้อสอบเนี่ยมันก็จะออกข้อสอบในความยากความง่ายแตกต่างกันไปในแต่ละข้ออ่ะข้อสอบไหนที่เป็นความรู้พื้นฐานทุกคนแบบอ่านเจอ จำได้แบบผ่านๆก็ทำได้อันนี้อ่ะผ่านไประดับหนึ่งก็จะได้คะแนนเท่ากันพอข้อสอบที่มันต้องวัดความวิเคราะห์การการวิเคราะห์อย่างเงี้ยมันก็จะตัดคนส่วนหนึ่งออกไป และได้คนที่ยังได้ยังคงได้คะแนนเยอะอยู่เหลือบางส่วนและสุดท้ายข้อสอบที่ต้องการความแม่นยำมันก็จะตัดลงไปได้อีกและเหลือแค่บางส่วนที่ยังคงคะแนนสูงอยู่ นี่คือข้อสอบวัดแบบนี้คุณก็จะสังเกตเลยนะคะว่าคนผ่านเยอะแต่คนที่อยู่ระดับบนคือคนที่เขา เข้าใจ จำได้วิเคราะห์เป็นแล้วก็แม่นนี่คือที่เราจะต้องได้ทั้งหมดทั้งมวลเราถึงจะไปอยู่ต้นๆลำดับต้นๆแล้วเรียกเลยรอบแรกเอาแบบนั้นภาคคอความเหมาะสมตำแหน่งทางวิชาชีพสุดท้ายเนาะภาคคอ อ่าจะจบแล้วเดี๋ยวเราจะไปอ่านคอมเมนต์กันนะคะความเหมาะสมกับตำแหน่งวิชาชีพและการปฏิบัติงานในสถานศึกษาคะแนนเต็มหนึ่งร้อยคะแนนนะคะ คะแนนน้อยที่สุดเนาะนะแต่ว่าเราก็ต้องกอบโกยให้ได้มากที่สุดเพราะภาคคอง่ายที่สุดแล้วมันไม่ได้วัดว่าเราต้องตอบข้อนี้ถึงจะถูกข้อนี้เท่านั้นถึงจะถูกภาคคอคือคุณตอบยังไงก็ได้ให้มันสอดคล้องให้มันเป็นไปได้แล้วก็ให้มันมีความคิดสร้างสรรค์น่ะนะคะมันก็สามารถที่จะได้คะแนนแบบง่ายๆง่ายที่สุดแล้วคือภาคคอต้องกอบโกยให้ได้มากที่สุดก็จะแยกเป็นสามข้อใหญ่เช่นเดียวกันนี่ถ้าสังเกตดีๆนะมันจะแบ่งออกเป็นสาม สามข้อใหญ่ทั้งภาคกขคเลยข้อแรกก็คือคุณลักษณะส่วนบุคคลเขาก็ดูบุคลิกการพูดวุฒิภาวะทางอารมณ์มีปฏิมีปฏิภาณไหวพริบในการแก้ปัญหาความคิดที่เริ่มสร้างสรรค์เจตคติอุดมการณ์อันนี้วัดไม่ยากก็คือคุณต้องแข่งกายดูดีอ่ะพูดจาแล้วรู้เรื่องอ่ะฉะฉานเข้าใจ เอ่อตอบคำถามได้อ่ะตรงประเด็นข้อสอง การพัฒนาตนเองและวิชาชีพเขาก็ดูจากแฟ้มสะสมผลงานอย่างที่ลองให้เตรียมเข้าไป ต้องมีแผนพับแนะนำตัวแล้วก็แฟ้มสะสมงาน อย่าบอกว่าจบใหม่ แล้วไม่มี ไม่ได้ลองจบใหม่เราก็มีค่ะเราเอาเอาอะไรมาเราเอาเกียรติบัตรที่เราเคยได้หรือเราเคยไปอบรมหรือเราเคยไปสัมมนาหรือว่าแบบ เออเคยไปร่วมกิจกรรมอะไรต่างๆของมหาวิทยาลัยอ่ะเอามาเลยค่ะ เอามาใส่เลยหรือ ถ้ามันไม่มีจริงๆอ่ะนะคะมีแค่ใบสองใบแล้วรู้สึกน้อยไปก็ เอารูปภาพค่ะ แล้วก็ใส่หัวข้อกิจกรรมไปว่าเราไปร่วมโครงการหรือกิจกรรมอะไรที่ไหนอย่างไรทำคุณทำอะไรบ้างแล้วใส่รูปภาพเข้าไปทำเองค่ะเนาะ มันก็จะรู้สึกว่าดูมีอะไรหน่อยจะใช้คำว่าเพิ่งจบใหม่แล้วไม่เคยมีประสบการณ์อะไรเลยคำว่าประสบการณ์คุณมีมาทั้งชีวิตนะคะเพียงแต่ว่าเราจะหยิบตรงไหนมาและให้มันสอดคล้องกับอาชีพที่เราจะสอบอยู่ณขณะนี้แล้วโยงให้มันได้เนาะประวัติการศึกษาเราก็ทำไปเลย ประวัติส่วนตัวเราประวัติการศึกษาจบอะไร มาประถมมัธยมจบที่ไหน สาขาวิชาเอกไหนจบคณะอะไรมานะคะ แล้วก็ เห็นไหมเนี่ยพูดถึงการเข้าถึงชุมชนการมีจิตสาธารณะ รูปภาพที่อัพ Facebook นะคะ <laughs> ก็อัพที่มีแบบ เอ่อได้เข้าร่วมกิจกรรมสังคมบ้างรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ทำบุญผ้าป่ากฐิน เอามาได้หมดเลยนะคะ หรือว่าไม่เคยถ่ายไม่ได้นะคะ ทุกคนเดี๋ยวนี้ทำงานทำงานอะไรเงี้ยเราต้องมีมีภาพค่ะ เพราะว่าเขาเน้นหลักฐานนะคะ ไม่ใช่พูดได้อย่างเดียว แล้วก็มีรูปภาพแล้วก็มีหัวข้อด้วยนะคะว่าเราทำอะไรที่ไหนยังไง แค่นี้ก็ได้คะแนนง่ายๆ แล้วทำให้มันเลิศไปเลยทำให้มันสวยไปเลยนะคะ เก๋ๆเนาะต่อไปข้อที่สาม ข้อย่อยภาคคอข้อที่สามก็คือความสามารถด้านการสอน ประเมินจากการนำเสนอแสดงออกถึงทักษะและศักยภาพ ตรงนี้เป็นคีย์เลยคำว่าทักษะและศักยภาพ ตีความตรงนี้ให้ออก ด้านการจัดการเรียนการสอนนะ ไม่ใช่ด้านอื่นนะ ที่มันเกี่ยวข้องกับสาขาวิชาเอกของเราด้วยนะ เราวิชาเอกไหนก็สอนอันนั้นนะคะ แล้วก็หาสื่อหาอะไรมาที่มันแบบโอเคอะนะคะ และยิ่งเอา ไอ ที มาประยุกต์ด้วยอะจะเลิศมากนะ คุณน่าจะได้คะแนนเพิ่มไปอีก แน่นอนอ่ะอย่าลืมนะคะ ไอ้ตรงที่เป็นประวัติของเราอะตัวที่เป็น แฟ้มภาคคอเนี่ยนะคะ ให้ใส่ความสามารถพิเศษไปด้วย ถ้ามีรูปภาพด้วยยิ่งดีนะคะ ความสามารถพิเศษ เราทำอะไรอธิบายไปนะคะ แล้วก็ถ้ามันไม่มีรูปภาพก็อะไรสร้างได้ก็สร้างนะคะ แต่ถ้ามันไม่ได้มีรูปภาพแต่เรา สามารถที่จะแสดงให้เขาเห็นได้ก็เขียนลงไป